สวัสดีค่ะเมเม่ขุนพยากรณ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปภาพรวมเดือนสิงหาคม 2567 สำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎ เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหา หรือเกิดในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นดวงภาพรวมเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับชาวกรกฎในภพตนุในเรือนภพตนุตัวตนของคุณในเดือนสิงหาคมขึ้นไพ่10 ไม้มาเลยทีเดียว 10 ไม้มาเลยทีเดียวนะคะ Ten of Wands นะคะ เพราะฉะนั้นคือเป็น The Bag เป็น The Bag เป็นเดือนที่ชาวกรกฎนะ แบกรับอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วประสบความสำเร็จ ถามว่าอุปสรรคมีไหม มีแน่ ๆ เพราะว่าไพ่หลักนะคะ ในภพตนุขึ้นไพ่10 ไม้แบบนี้ถือว่าเป็น The แบกเลยนะคะ ก็คือเหนื่อยอะเหนื่อยนะคะ เดือนไหนที่แบบว่าเมย์อยากให้คุณแบบ เรียกว่าแบบ ใช้พลังใจเยอะๆ เมย์ก็จะบอกตามตรงไม่อวยนะคะ ดูคลิปเมย์เมย์ไม่อวยเมย์ไปตามไพ่ทั้งหมดเลยนะคะ จะได้แบบว่าเหมือนรู้สึกว่าเพื่อนคุยกันเตือนกันแนะนำกันนะคะ เห็นอะไรก็บอกลูกดวงนะคะ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎที่ได้ดูคลิปเมย์เนี่ยก็ อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าเพิ่ง ว่าเมย์หรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเมย์ก็จะบอกทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ต้องระวัง เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ เห็นไพ่แบบนี้แล้วก็จะบอกชาวกรกฎหลาย ๆ ท่านว่า มันจะมีความเหนื่อยยากอยู่พอสมควรเป็น the แบกของที่ทำงานเป็น the แบกของครอบครัวนะคะแล้วยิ่งชาวกรกฎคุณเป็นราศีแม่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนคุณอะแบกรับแล้วเหนื่อยด้วยนะ ระมัดระวังเรื่องแรกเลยคือเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับชาวกรกฎเพราะว่าในภพมรณะที่เมย์เห็นเนี่ยนะคะขึ้นไพ่10 ดาบนะคะในภพตนุนะขึ้นไพ่10 ไม้ไม่พอ แล้วในภพมรณะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วย ขึ้นไพ่10 ดาบมาอีก เพราะฉะนั้น ระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้ดี อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องเตือนเป็นอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวชาวกรกฎจะหาว่าเอ้ยไม่รักกันเลยหรอ ไม่มีเรื่องที่ต้องอวยพรหรือน่ายินดี มีค่ะ เดี๋ยวมีเรื่องอวยพรแน่นอน มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่า สิ่งที่เมย์จะต้องบอกตั้งแต่ต้นคลิปเพื่อให้คุณชะงักขึ้นมาก่อน เพื่อให้คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรรีมายตัวเองขึ้นมาก่อนว่าโอเค เดือนนี้นะ เมย์แค่แนะนำไว้ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ที่ต้องแบบแบกรับในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ซึ่งคุณทำได้ดีแล้วทำได้สำเร็จด้วยเพียงแต่ว่า โห แม่งเอ้ย ใช้พลังกายพลังใจจนหมดอะคุณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็อยากให้ชาวกรกฎตั้งสตินะคะ สิ่งที่คุณจะเจอในเดือนสิงหาคม ไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยเจอ มันเป็นสิ่งที่คุณทำมาตลอดอยู่แล้วนะคะ มันเป็นสิ่งที่ชาวกรกฎแบกรับมาตลอดอยู่แล้ว และเดือนนี้จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าในเรือนภพสุภาเนี่ยขึ้นไพ่ The Empress คือมันจบมันเสร็จมันสิ้น พร้อมกับความสำเร็จพร้อมกับความสบายนะคะในบางท่านอาจจะแบบเรียกว่า ใช้เงินในการปิดหนี้ปิดสินอย่างเงี้ยบางท่านอาจจะได้รับ สินทรัพย์ใหม่ๆนะคะจ่ายเงินสดออกไปได้รับสินทรัพย์ใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เกิดความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้นแต่ไอ้เงินที่เก็บมาทั้งหมดเงินที่สะสมมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบใช้ไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในการที่จะก่อร่างสร้างตัวใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า ชาวกรกฎหลายๆท่านเนี่ย อาจจะอยู่ในภาวะที่ทำงานโดยใช้พลังกายพลังใจจนหมดเมย์ถึงได้บอกว่าให้รักษาสุขภาพมาเป็นอันดับแรกอันนี้เน้นย้ำนะคะรักษาสุขภาพเพราะว่าถ้าคุณป่วยเป็นอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างก็พังครืนหมดเลยรวมทั้งตัวคุณเองด้วยเพราะฉะนั้นแบ่งเบาไม่ใช่แบ่งเบา balance ตัวเองให้ดี balance ตัวเอง balance พละกำลังกายกำลังใจของตัวเองให้ดีนะคะสำหรับชาวกรกฎเนาะนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ challenge มากสำหรับชาวกรกฎนะคะแต่รวย และแถมมีโชคลาภด้วยนะคะมีโชคลาภด้วยเดี๋ยวลองดูนะคะเรามาดูทีละเรื่องค่ะในเรือนภพกรรมะเรื่องของการงานนะคะขึ้นไพ่อัศวินดาบนะคะ Knight of Swords นะคะ ทำงานปั่นงานด้วยความรวดเร็ว <laughs> ทำงานปั่นงานตัดสินใจด้วยความรวดเร็วนะคะแก้ปัญหาได้อย่างดีนะคะอาจจะมีแบบแอบติดดื้อบ้างอะไรบ้างนะคะหรือว่าแบบว่าทำตามอำเภอใจตัวเองมาก ทำตามอำเภอใจตัวเองบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเจ้านายก็ยังเอ็นดูแหละนะคะก็คือแบบให้อำนาจคุณในการจัดการได้อย่างสบายอกสบายใจนะคะเพราะฉะนั้นคือเรื่องงานอ่ะเมย์ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่คือชาวกรกฎเก่งอยู่แล้วนะคะแล้วอีกอย่างในเรือนภพกรรมะอย่างที่บอกคือพอขึ้นไพ่ Knight of Swords เนี่ยคือจัดการปัญหาต่างๆได้ด้วยดีนะคะใช้เหตุใช้ผลได้ค่อนข้างดีใครที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะคะบริวารก็จะเข้ามาช่วยเหลือแทบจะแบบคือมีไอเดียมีอะไรที่แบบว่าสามารถที่จะแนะนำคุณที่เป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยนะ บริวารดีนะคะ โดยเฉพาะบริวารที่เป็นเพศหญิงเนี่ยดีมากเดือนนี้จะส่งเสริมดีนะในบางส่วนที่คุณแบบอาจจะติดขัดแก้ไขปัญหาไม่ได้หรืออะไรเนี่ยบริวารผู้หญิงจะเข้ามาช่วยเหลือชาวกรกฎได้ดีนะคะ ในเรือนภพสุภะนะคะขึ้นไพ่ The Empress แน่นอนอย่างที่บอกถึงแม้จะเป็น The แบกแต่มันก็มีความแบบคือเขาเรียกว่าอะไรทำงานหนักแล้วรวยอะเอางี้ทำงานหนักแล้วมันได้ผลตอบแทนที่ดีทำงานหนักแล้วเจ้านายรักเจ้านายส่งเสริมนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีความเหมือนแบบคือคุณทำงานหนักแต่คุณเชื่อได้แบบคุณมั่นใจได้เลยว่า back up คุณดีคุณมั่นใจได้เลยว่าเจ้านาย protect คุณได้นะคะโดยเฉพาะใครที่มีเจ้านายที่เป็นเพศหญิงนะคะชาวกรกฎก็จะได้รับความเกื้อหนุนได้รับการ back up ที่ดีจากเจ้านายผู้หญิงค่อนข้างดีเพศหญิงอะนะคะหรือว่าเป็นเพศที่3อะนะคะก็จะค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวเพศที่3ที่เป็นเพศหญิงเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานความเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยชาวกรกฎไม่มีปัญหามีคน back up คุณอยู่ตลอดเวลาไปแล้วคุณทำไปเถอะคุณทำไปเถอะนะคะประสบความสำเร็จอยู่แล้วเหนื่อยหน่อยบอกเลยว่าเหนื่อยนะคะแต่ว่ามันได้มาซึ่งแบบ ได้มาซึ่งผลตอบแทนที่คุ้มค่าเนาะต่อมาค่ะในเรื่องของการเงินกระดุมพระเนี่ยในเรือนภพกดุมภะเนี่ยขึ้นไพ่3เหรียญนะคะมีเกณฑ์นะที่เดือนนี้เดือนสิงหาคมชาวกรกฎบางท่านอาจจะได้รับค่าคอมมิชชั่นได้รับโบนัสได้รับ ค่าตอบแทนนะคะได้ผลประโยชน์ที่มันสมน้ำสมเนื้อนะคะหรือมันทำให้แบบหล่อเลี้ยงจิตใจคุณมันทำให้คุณรู้สึกแบบ อิ่มมากขึ้นนะคะมีความรู้สึกว่าแบบว่าอิ่มอกอิ่มใจมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่อยากให้ชาวกรกฎเนี่ยมีกำลังใจฝนทั่งให้เป็นเข็มฝนทั่งให้เป็นเข็มตลอดเวลาอุปสรรคอะไรใดๆก็แล้วแต่ตอนเนี้ยชาวกรกฎเนี่ยถือได้ว่าบางอย่างอะ ที่คุณแก้ปัญหาได้ก็ทำไป บางอย่างที่คุณแบกแล้วทำได้คุณก็แบกไปเถอะนะคะแต่บางอย่างที่มันทำไม่ได้อะคุณก็ต้องปล่อยวาง นะคะเพราะว่าในเรือนภพอริมันขึ้นไพ่8ดาบนะคะมันคือความแบบบางทีแล้วคุณอาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นในเรื่องที่แบบว่าตัดสินใจไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้หรืออะไรเงี้ยคุณก็ต้องหยิบเอาบริวารหยิบเอาเจ้านายของคุณมาใช้ให้เป็นประโยชน์หรือมองหาลู่ทางลูกค้านะคะที่เป็นแบบเพศหญิงอะไรอย่างเนี้ยนะคะในการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนการค้าการขายของคุณมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอุปสรรคมันมีเล็กๆน้อยๆแต่ว่าชาวกรกฎเรื่องเงินทองแก้ไขได้ใช้เงินแก้ปัญหาได้รายได้เข้ามาอย่างดีผลประโยชน์รายได้อะไรต่างๆค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆเดือนนี้ชาวกรกฎจะได้รับมาแล้วทำให้มีความพึงพอใจมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น บอกเลยว่าโชคลาภก็มีด้วยนะคะคือเหมือนเหนื่อยแล้วแบบ เหนื่อยแล้วโอเคอะนึกออกไหมมันยังดีกว่าบางราศีนะคุณที่แบบว่าคือบางลัคนาเขาเหนื่อยแล้วแบบเหนื่อยแล้วต้องเหนื่อยต่อเหนื่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหนื่อยแล้วเหนื่อยอยู่แล้วก็เหนื่อยต่อนึกออกไหมแต่เราชาวกรกฎเนี่ยเหนื่อยแล้วมันสำเร็จเดือนนี้ทำแล้วมันได้อะทำแล้วมันเห็นมันเห็นเป็นอะไรยิ่งถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของแบบในเรือนภพวินาศเนี่ยขึ้นไพ่หนึ่งไม้เลยนะเพราะฉะนั้นใครที่ในเรือนภพวินาศเนี่ยขึ้นไพ่ขอโทษค่ะในเรือนภพวินาศเนี่ยขึ้นไพ่8ไม้ขึ้นไพ่8ไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่คุณ เกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับวินาศเรื่องของการวิจัยการ ต้องทำให้แบบการค้นคว้าการศึกษานะคะหรือเกี่ยวกับทุบตึกทุบโครงสร้าง อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคดีความคุณเป็นทนายเป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ย อันเนี้ยจะดีมากอันเนี้ยลูกค้าในสายเนี้ยจะดีมากแล้วคุณก็จะค่อนข้างที่จะแบบให้คำปรึกษาเขาได้ดีประสบความสำเร็จในเรื่องเนี้ยในทำได้ดีใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของพวก วินาศเนี่ยดีมากๆเลยทีเดียวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการวิจัยสิ่งลึกลับซับซ้อนอะไรต่างๆอันเนี้ยชาวกรกฎจะทำได้ดีงานจะเข้ามาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นงานเข้ามาเยอะก็คือเงินเยอะด้วยเนาะอ่ะ โอเค เสียงจะหายขออภัยค่ะ <laughs> เสียงจะหายจริงจังอะขออนุญาตนิดนึง <coughs> เพราะฉะนั้นชาวกรกฎในเรื่องของการเงินในสภาพคล่องดีมากนะคะ มีเกณฑ์ได้รับโบนัสค่าคอมมิชชั่น มีโชคลาภอีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้หายห่วง นอกจากคุณจะมี backup ทำงานเหนื่อยมี backup ทำงานเหนื่อยมีลูกค้าเข้ามาตลอดทำงานเหนื่อยเราได้เงินทำไปเลยนะคะ ระมัดระวังแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวเนาะ ต่อมาในเรื่องของความรักค่ะ ความรักคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจหรือไม่ คุณคะดิฉันถามนิดนึง คุณทำงานหนักขนาดนี้จะเอาเวลาที่ไหนหาสามีหรือภรรยา <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเอาถ้านึกถึงความเป็นจริงนะ แต่เดือนนี้ดันเป็นเดือนที่มีเกณฑ์ล่ะ เป็นเดือนที่มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้พบเจอคนถูกใจ แล้วอยู่กันยืด อยู่กันยาว มีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ ชาวกรกฎบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความผูกพันแบบต่อเนื่องนะ มันจะเป็นความแบบบางคนเนี่ยได้เพื่อนมาเป็นแฟนนะ บางคนได้เพื่อนมาเป็นแฟน บางคนก็แบบ อยู่กับคนรักคู่ครองแบบแฟนไปแล้ว เพราะว่าอยู่กันด้วยความเข้าใจ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎเดือนนี้เป็นเดือนที่ความรักดีมากมากแบบกอไก่ล้านตัวนะคะ ในภพปัตตานีเนี่ย เพศตรงข้ามคนรักคู่ครองขึ้นไพ่1เหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ย Ace of Coin เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกอกถูกใจนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองแต่งงานแล้ว ถือได้ว่าคนรักคู่ครองนำพาเรื่องของความสำเร็จทางด้านการเงินการทองมาให้นำพาความสำเร็จในเรื่องของอะไรใหม่ๆ คือแบบบางทีคุณอาจจะแบบว่ามีโอกาสที่จะแบบว่า อย่างบางคนเป็นแฟนอยู่นะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะได้วางแผนที่จะแต่งงานกันนะคะ มีโอกาสวางแผนที่จะมีลูกคือมันเป็นเรื่องของระยะยาวยิงยาวทั้งนั้นเลยนะคะ ว่าแบบว่าโอเคในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนรักคู่ครองหนักแน่นมาก แล้วมีความสุข happy มากๆ ช่วยเหลือส่งเสริมกันดีมากนะคะสำหรับชาวกรกฎในเรื่องของครอบครัวคนรักคู่ครองเนาะอ่ะส่วนใครที่มีบุตรแล้วนะคะ ใครที่มีบุตรมีลูกละว่างั้นเถอะนะคะ บุตรหลานของคุณก็นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้นะคะเขาอาจจะ เรียกว่า ติดนิสัยแบบว่ามีเหตุมีผลเยอะไปหน่อย ดื้อนิดนิดดื้อนิดนิดอะไรอย่างเนี้ยนะคะ แต่ก็ถือได้ว่าเขาก็จัดการอะไรของเขาเองได้แหละนะคะ คือคุณก็ทำงานของคุณไป พูดคุยกับเขาบ้างอะไรกับเขาบ้างอย่าไปดุเขาเยอะนะคะ คือเขาก็จัดการของตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะคะ คุณก็จัดการในเรื่องหน้าที่การงานการเงินของตัวคุณเองไปนะคะ ลูกหลานไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เนาะอ่ะส่วนมาในเรื่องของญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่สุขภาพถือได้ว่าดีนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้น King of Wands นะคะ สุขภาพของบุคคลในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่บุพการีหรือว่าผู้ใหญ่ที่คุณเคารพรักก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีนะคะมีตัวคุณเองนี่แหละค่ะที่ดิฉันเป็นห่วงนะคะมีของตัวชาวกรกฎเองนี่แหละที่จะแบกรับสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นเยอะแยะไปหมดนะคะจนกระทั่งตัวคุณเองป่วยนะถึงได้บอกว่าให้ดูแลรักษาสุขภาพนอกนั้นไพ่ขึ้นดีหมดเลยดูสิมีแค่เรื่องแบบอุปสรรคอาจจะมีบ้างแหละเพราะว่ามันขึ้นไพ่8ดาบอย่างที่บอกในภพอริขึ้นไพ่8ดาบคือแบบเรื่องบางเรื่องเนี่ยคุณก็แบบไม่สามารถตัดสินใจเองได้ก็ต้องหาตัวช่วยเนาะไม่ว่าจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เจ้านายอย่างเนี้ยก็ยังช่วยได้ยังให้คำแนะนำได้อะไรได้นะคะก็คือแบบถึงแม้ชาวกรกฎจะรู้สึกว่าทำไมเขานิ่งจังวะแต่จริงๆแล้วเขาก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วเป็น backup ให้คุณอยู่เบื้องหลังได้นะคะแล้วก็ มีเรื่องของ เนี่ยเรื่องของสุขภาพนี่แหละที่ชาวกรกฎจะต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นออฟฟิศซินโดรมนะปวดหลังปวดคอปวดต้นคอปวดหลังตั้งแต่ช่วงคอไปจนถึงแบบกลางหลังอะไรเงี้ยก็ต้องแบบยืดเส้นยืดสายบ้างออกกำลังกายบ้างนะจ๊ะที่รักนะคะเรื่องอื่นดีหมดเลยงานก็ดีเงินก็ดีนะคะเพื่อนฝูงก็ช่วยเหลือเพื่อนฝูงนี่แบบรักใคร่กลมเกลียวเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบโอดีสำหรับชาวกรกฎถึงแม้ว่าในเรือนภพตนุเนี่ยตัวตนคุณจะขึ้นไพ่10ไม้ก็ตามแต่เป็น the แบกเป็น the แบกในหลายๆอย่างคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหนักแต่ประสบความสำเร็จแน่นอนขอให้คุณแบบ ไม่ต้องเข้มแข็งหรอกเพราะว่าชาวกรกฎเขาก็เข้มแข็งอยู่แล้วเขาเหมือนแม่ปูอะเหมือนแม่ปูพ่อปูนึกออกไหมข้างนอกเป็นกระดอง มีความแข็งในตัวเองมีความแข็งความอดทนความแข็งแกร่งในการที่จะโปรเทคตัวเองและคนในครอบครัวคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ชาวกรกฎระมัดระวังรักษาสุขภาพภายในของตัวเองละกันนะคะเรื่องอื่นดีหมดเลยโชคลาภก็มาขอให้ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนเอ่ยทุกคนเอ่ย <laughs> นะโอเคนะคะโชคดีสุขสมหวังทุกประการอย่างที่ไพ่ขึ้นมานี้เลยแล้วพบกันใหม่กับเมเม่ขุนพยากรณ์ในคลิปหน้านะคะขอบคุณชาวกรกฎมากค่ะสวัสดีค่ะ